นะครับเยี่ยมเลย
แรงมาก
โอ้แล้วใบหนึ่งใช้เวลาทำนานไหมครับ
บนทางอายาลา อ่านานอยู่ครับ เพราะว่าเป็นการ
ไม่นานคือเราต้องเอามาเอามาลอกใส่ใช่ไหม ลอกใส่ยังไงฮะ ครับ ครับ ครับสุดยอดโอเค
ค่ะก็เรียนท่านยศพล เวณุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะดิฉันนางรัชดาพรมริซ้อนผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคเหนือสองก็ขอขอบพระคุณท่านยศพลเป็นอย่างสูงค่ะที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาอยู่ในการประกอบอาชีพช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแล้วก็เป็นกำลังให้กับครอบครัวและก็สังคมได้การดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคเหนือสองปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ได้ดำเนินการตามแนวทางของศูนย์บริหารงาน
ครับ
คุณครูทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะดีใจมากๆเลยค่ะที่ท่านให้มาให้กำลังใจนะฮะในในสพอหรือสถานศึกษาเฉพาะทางและวิทยาลัยสารพัดเชียงใหม่นะคะก็เป็นเป็นสิ่งที่อยากจะเรียนให้ท่านทราบอะค่ะถึงการภาพความสำเร็จหรือผลการดำเนินงานพอดีเมื่อกี้ หน้านี้เป็นฝีมือของน้องก้องนะคะน้องก้องนะคะทำจำเป็นต้องใส่สร้างความเข้มแข็งแล้วก็ยกระดับนะฮะของการศึกษาพิเศษนะคะ
อ๋อดี ดีเจอบ่อย ครับ ดีเยี่ยมเยี่ยมครับ
ศูนย์การศึกษาพิเศษของอาชีวศึกษาเนี่ย ดำเนินการมาตลอดระยะเวลาที่ได้รับการแต่งตั้งมาเนี่ยไม่ว่าจะท่านเลขายุคไหนนะคะเราก็ทำมาตลอดเพราะในการจัดการศึกษาคนพิการเนี่ยสำนักเชียงใหม่ทำมาอย่างต่อเนื่อง ทุกสมัยของท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ อย่างที่ท่านผอ.รัชดาพรได้เรียนทราบว่าเราดูแลแปดจังหวัดนะคะแปดจังหวัดรวมแล้วหกสิบสี่วิทยาลัยนะคะมีกับสำนักเชียงใหม่ได้ขับเคลื่อนเราจะเปิด ป.ตรีให้ได้ค่ะในปีหกแปดให้สำหรับผู้เรียนพิการที่อยากเรียนในหลักสูตรของอาชีวะของเรานะคะในส่วนที่เราได้รับอีกอันนึงก็คือเราได้มีโอกาสมากเลยค่ะท่านเพิ่มพูนเนี่ย ท่านจะและ onsite เรายืนยันได้เลยค่ะการสอนออนไลน์ของสำนักเชียงใหม่เรามีคุณภาพค่ะเพราะผู้เรียนของเราเนี่ยเราติดตามเด็กเด็กมีงานทำฮะแล้วก็ไม่ว่าจะไปศึกษาต่อออนไลน์ของเราสู้สู้มหาวิทยาลัยได้นะคะเสร็จแล้วที่เราสิ่งที่เราสอนก็คือเรายังมีเครือข่ายนะฮะเป็นโรงเรียนเฉพาะทางเชียงใหม่เป็นการศึกษาพิเศษที่เฉพาะทางเยอะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นศูนย์คนพิการหยาดฝนนะคะกาวิระศรีสังวานโรงเรียนโสตทางด้านการได้ยินเราไม่มีล่ามภาษามือแต่ทาง
ผู้พิการนะครับถือว่าเป็นจุดสำคัญแล้วก็ทาง อาชีวะเราเองไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มทำนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์นะครับบอกนะครับเราทำกันมานานแล้วนะครับแล้วก็อยากให้การดำเนินการดังกล่าวต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับและมีการพัฒนาเนื่องจากว่ากลุ่มเด็กน้องๆพวกนี้ก็นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าไปดูแลเขานะครับไม่ว่าจะเรียนแล้วมีวุฒิหรือระยะสั้นผมว่าก็ได้ครับเพราะว่าเคยพูดเสมอครับว่าน้องๆพวกนี้นะครับถ้าได้มีโอกาสหลักสูตรระยะสั้นก็สามารถนะครับสร้างอาชีพแล้วก็ได้เพราะบางคนก็ใช่ไหมครับแต่เราต้องหาก็เรียกอะไรอะไรมารองรับบ้างบทวิจงวิจัยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เห็นว่าเด็กกลุ่มนี้หลักสูตรระยะสั้นบางหลักสูตรมันก็ช่วยน้องๆที่เป็นออทิสติกหรือเป็นอะไรพวกนี้ได้ ผมผมว่านะว่าเขาฝึกสมาธิให้เขานะหรือไม่ก็พวกน้องๆที่ไอ้สมาธิสั้นนะหรืออะไรที่แบบวอกแวกวอกแวกวอกแวกเนี่ยนะครับเขาก็ใช้หลักสูตรระยะสั้นพวกนี้มันมันไปได้ไงหลายอย่างไม่ใช่เฉพาะเรียนแล้วมีวุฒิอย่างเดียวมันอาจจะ เชื่อมโยงนะประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่าเราสามารถที่จะช่วยลูกคุณได้นะอย่างเงี้ยมาเรียนมาระยะสั้นก็อยากให้เห็นความแตกยอดออกไปนะครับและสิ่งสำคัญก็คือ ขอบคุณนะครับแล้วก็ชื่นชมนะครับสิ่งที่วิทยาลัยสารพัดเชียงใหม่นะเป็นศูนย์ด้วยทางภาคเหนือนะครับแปดจังหวัดที่ดูแลแล้วก็เราก็ไม่ใช่ว่าต้องวิ่ง เพิ่มยอดไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นแต่เจตนาเราคือที่บอกครับอยากให้เด็กน้องๆพวกผู้พิการกลุ่มต่างๆได้มีการศึกษาไม่ว่าจะสายสามัญหรือถ้าเป็นสายอาชีพเราพร้อมนะครับที่จะช่วยดูแลเขาและอยากให้เขาเข้ามาสู่ตรงนี้จะได้ให้ก็ได้เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับเขาหรือแม้แต่ที่บอกนะเป็นการรักษาเขาไปในตัวด้วยก็ได้นะครับในบาง เด็กบางกลุ่มหรือบางเรื่องนะครับและผู้ปกครองเองก็สำคัญแล้วก็อยากให้เขาได้เห็นนะครับเขาเห็นภาพลักษณ์ของเราดีปุ๊บมีความมั่นใจพอแม้ได้มีโอกาสแล้วน้องๆก็สามารถทำให้คุณภาพชีวิตเป็นที่ยอมรับนะมันจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เห็นผลงานของท่านก็ต้องขอบคุณนะครับที่ได้ดำเนินการอย่างไรก็ดีก็ฝากและทางส่วนกลางพร้อมสนับสนุนนั้นสิ่งที่อย่าลืมก็คือที่ผมต้องไปตามทั้งหมดคือ สิทธิสวัสดิการของคุณครูที่เหนื่อยกันเนี่ยแหละนะครับหรือแม้แต่น้องๆที่เป็นพนักงานราชการต่างๆก็ยินดีพร้อมนะที่สนับสนุนนะครับและอย่างไรก็ดีก็เหมือนกันนะครับก็ต้องได้หลายๆอย่างตามกติกาที่กำหนดนะครับเดี๋ยวต้องรีบไปเร่งแล้วก็ผลักดันให้เข้าไปอบรมวิทยาลัยอื่นด้วยนะครับเพราะไม่ใช่เฉพาะวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่นะครับซึ่งก็ทราบว่าเปิดผู้พิการอยู่เพราะมันต้องเป็นไปตามกติกาที่กสเขากำหนดนะครับก็จะได้เงินตอบแทนพิเศษมันไม่มากหรอกครับแต่มันก็ถือว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงเห็นถึงหลายๆอย่าง